ได้โอกาสมาตลาดนัดครับ มาเจอขนมนี้น่ากินมากเลยครับ มีหลายไส้ให้เลือก
Wow.
ตัวนี้เขาเรียกว่าขนมถังทองนะครับ มีหลายไส้เลย น่ากินมาก บางคนเขาจะเรียกว่าขนมถังแตกนะครับ มาครับ เฮามาชิมกันเลยครับ
หวานมาก อันนี้ไส้ทองหยอด มันไม่ใช่ทองหยอดสิ ไส้ขนุน อันนี้เป็นไส้ขนุน อันนี้ไส้มะพร้าวอ่อน อันนี้ไส้มะพร้าวเขียวมั้ง อันนี้ไส้ลูกจาก อร่อยมาก ขนมเบื้องหรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกขนมอะไร ลืมอ่าน หวานมาก อันละ 10 บาท กินด้วยกันมา